สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม ในวันที่ 17 มีนาคม มีคนถามคุณกู๊ดคุณแม่ของน้องเจน หลานชายแบมแบม ว่าเวลาน้องเจนพูดคุยกับอาแจ็คแบม คุยคำว่าอะไรเยอะสุดคะ คุณกู๊ดก็บอกว่าคำว่าเล่นอีกไหม ต่อมาคุณ Nayeon วงทวายมีพูดถึงแบมแบมผ่านแอปบับเบิลคุณ Nayeon บอกว่ากำลังดูรายการบ้านแบมทำไมมันถึงตลกแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องปาร์คจินยองพีดินิมกับรามยอน โดยตอนที่คุณ Nayeon ดูน่าจะเป็นตอนที่ 9 ที่คุณจีไฮโยวงทวายมาเป็นแขกรับเชิญนะคะ และในรายการแบมมีเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กตอนเป็น trainee เคยแอบชอบพี่ Nayeon ข้างเดียวด้วย มาต่อกันที่อันนี้คุณ Nayeon เล่าเรื่องรายการ Transit Love 2 ที่มีแบมรับหน้าที่เป็น MC คุณ Nayeon บอกว่าตอนที่ดูรายการ Transit Love 2 ก็เอาแต่ถามแบมว่าตอนจบใครจะลงเอยกับใคร แต่แบมไม่ยอมบอก แล้วคุณ Nayeon ก็หัวเราะ ต่อมาในรายการเกาหลีพี่ยงเจมีพูดถึงแบมแบม MC ถามพี่ยงแจว่าแบมแบมบอกว่าพวกนายชอบไปบ้านของแบมแบม พี่ยงแจก็เลยบอกว่าใช่ พวกเราชอบไป ก็บ้านแบมแบมเหมาะที่สุดแล้ว มันใกล้แล้วก็ใหญ่ครับ MC ก็เลยถามต่อว่าGOT7มีแผน comeback ไหม พี่ยงแจก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีครับ เพราะว่าพวกเราต้องทยอยกันไปเข้ากรมทีละคน MC เลยบอกว่าแบมแบมคือผู้ชนะสินะ น่าจะเพราะว่าแบมแบมเคยไปเกณฑ์ทหารมาแล้วนะคะ พี่ยงแจก็เลยบอกว่าเขาโชคดี แอบอิจฉาครับ ต่อกันในวันที่ 18 มีนาคมแบมแบมเมนโพสต์ของแฟนคลับบนทวิตเตอร์แฟนคลับเขาโพสต์บอกว่าใน IG มาร์คพอกก็เฟิร์ตลอด พอวันเกิดอุนอูก็ส่ง message มาหาคนแรกเสมอโหพ่อ บอกแล้วอย่าห่วงนอน แล้วก็แนบภาพพี่มาร์คแบมแบมพอเห็นโพสต์ของคุณเขาก็มาเม้นบอกว่าพี่มาร์คเขาจำศีลช่วงนี้ครับ